ຮ້ານຄຳພໍໃຈບໍ່ມີຍາມໃດທີ່ບໍ່ຄິດເຫັນ ຄິດເห็ນຕະຫຼອດ
สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องวิถีคนสองฝั่งโขงอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องเวลาห้าโมงเย็นณประเทศแคนาดานะครับ ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและกะพี่น้องทางฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเกิดเหตุด่วน โจร อุกอาจนะครับพี่น้อง เข้าปล้นร้านทองใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ เป็นเหตุที่ทำให้ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทย แล้วก็ เอฟ ซี ในสปปลาวนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาทาง YouTube เยอะแยะมากมายนะครับ เจ้าของร้านนี่นะครับเป็นเจ๊นางนะครับเจ๊นางพอใจแล้วก็หลาน้อยนะครับ สองคนนี้นะครับ บุคคลสองท่านนี้ แน่นอนนะครับว่ามี เอฟ ซี ที่ติดตามเจ๊นางเยอะนะครับแล้วก็ติดตามหลาน้อย นะครับก็เลยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพูดถึงเรื่องนี้หน่อยเอามานำเสนอหน่อยนะครับ เอฟ ซี ก็สนใจนะครับ ผมก็ได้ติดตามข่าวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะขึ้น เพจให้นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจอยากดูคลิปนะครับ ก็เข้าไปติดตามเพจแล้วก็ Facebook นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะครับ เพราะว่าตอนที่โจรเข้าไปปล้นเนาะ นะครับโจรเข้าไปปล้นร้านเนี่ยคือมันมีคลิปวิดีโอชัดเจนหมดเลยนะครับ แต่ไม่สามารถเอามาลงช่อง YouTube ได้นะครับเดี๋ยว YouTube จะติดแดงนะครับ ผมก็เลยต้องลงเป็นภาพให้นะครับ ประเด็นเนี่ยคือ นะครับความเสียหายก็เยอะนะครับ ทองหายไปนะครับห้าสิบสี่บาท แล้วก็กระจกร้านนะครับพัง เจ้าของร้านก็ได้รับบาดเจ็บนะครับเจ้าของร้านก็คือเจ๊นางพอใจ เจ้าของร้านทองอยู่ที่ เขามีหลายสาขานะครับพี่น้องครับอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยคือเป็นของน้องสาวนะครับใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ส่วนเจ๊นางก็อยู่ที่เซโนนู่นนะครับทางสวรรณเขตนะครับ ทีนี้ประเด็นเนี่ยคือประเด็นมันก็มีมากไปกว่านั้น ก็คือเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ลาวเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ไปที่เกิดเหตุ แต่ว่าทางเจ๊นางเนี่ยตามที่พูดในคลิปนะเจ๊นางคือแกก็รู้สึกว่าทั้งเจ๊นางทั้งน้องสาวแหละครับ ก็รู้สึกว่าพึ่งพาอาศัยเจ้าหน้าที่ลาวไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ลาวได้พูดกับเจ๊นางเนาะตามที่เจ๊นางพูดนะ เจ้าหน้าที่ลาวบอกว่า ถามว่าเกิดเหตุขึ้นกับบ่คิดฮอดพวกเฮา นะครับ คำนี้เป็นคำที่ทำให้คนที่เป็นประชาชนหรือว่าแม่ค้าชาวขายหรือนักธุรกิจถ้าได้ฟังคำนี้จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ จะรู้สึกว่า น้อยใจแล้วก็เสื่อมนะครับเสื่อมศรัทธา ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็หมายถึงว่าถ้าคุณไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคุณก็ไม่นึกถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับอันนี้สื่อความหมายนะถ้าตีความหมายเป็นภาษาไทยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจพูดแบบนี้นะเหมือนว่า คุณไม่เคยให้เงินเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณไม่เคยดูแลเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไม่ค่อยให้ความสนใจและไม่ให้ไม่ให้การคุ้มครองหรือไม่ดูแลคุณคุณนึกออกไหมไม่ดูแลคุณ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ลาวไม่สมควรออกมาพูดคำนี้กับประชาชนคนที่เสียภาษีให้กับ รัฐบาลนะ นะครับ ทีนี้คือในกล้องวงจรปิดนะ โจรนี้ยิงตุ้ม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 เข้าไปในร้านเนาะกวาดเอาร้านทองเอากวาดเอาทองอ่ะห้าสิบสี่บาท ทีนี้เจ้าของร้านนะครับ แฟนของเจ้าของร้านนะครับลาน้อยอ่านะครับ ก็เอาปืนเนี่ยยิง ยิงตามนะครับยิงตามโจร นะครับยิงสวนกลับนะครับแต่แต่คือโจรไปแล้วไงนะครับแต่ยิงสวนกลับให้โจรหยุดคล้ายๆกับว่าเหมือนยิงขู่กลับไปอ่ะอ่านะครับทีนี้เจ้าเจ้าหน้าที่เข้ามาดูเหตุการณ์เนาะ มาดูกล้องวงจรปิดอ่าเจ้าหน้าที่บอกว่าทำไมไม่รักษาความปลอดภัยอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ทำไมดูแลไม่รักษาความปลอดภัยอ่ะเจ้าของร้านเขาบอกว่าเขามีรปภ.หรือว่า security ตั้งสองคน แล้วก็ยังไม่ปลอดภัยเลยเขามีปืนด้วยนะครับ แต่ปัญหาคือเจ้าหน้าที่ แทนที่คือจะ รีบจับโจรนะครับกลายเป็นจะเอาผิดกับเจ้าของร้านว่าปืนน่ะ มีหนังสือไหมมีเอกสารไหม นี่แหละคือเจ๊นางเขาออกมาพูดว่าแทนที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจลาวน่ะ จะเรียบเรียงนะครับเขาเรียกว่าเรียงอันไหนที่มันสำคัญกว่า จับโจรก่อนไหมผู้ผู้เสียหายเขาขอร้องประชาชนเขาเสียหายนะครับไปจับโจรก่อนไหมเรื่องปืนน่ะมีหนังสือหรือไม่มีหนังสืออ่ะเจ้าของร้านเขาไม่หนีไปไหนหรอกเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบเขาพร้อมที่จะชี้แจงเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับตอนนี้เขาต้องการจับโจร นึกออกไหมเขาต้องการที่จะจับโจรแต่เจ้าหน้าที่จะมาวุ่นวายกับเรื่องเอกสารหนังสือมีไม่มีนะครับกลายเป็นโจรนี่ไม่ได้สำคัญเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ต้องเรียงนะครับว่าอันไหนสำคัญกว่า แล้วเจ๊นางได้พูดนะครับว่า เหตุเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะ สี่ครั้งในระยะสี่เดือนที่ผ่านมา เดือนสุดท้ายไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำเกิดเหตุซ้ำซาก นะครับ ดูกล้องวงจรนะครับโจรเนี่ยคือใช้กระเป๋า ที่มา ปล้นนะครับกระเป๋าใบเดิมนะครับ นี่คือแสดงให้เห็นว่าความปลอดภัย หรือเหตุที่เกิดขึ้น ในระยะ สามสี่ ครั้งที่ผ่านมาไม่สามารถทำร้ายโจรได้เลยในนครหลวงเวียงจันทน์นะ อันนี้มันแสดงให้เห็นว่าศักยภาพความสามารถของเจ้าหน้าที่ลาวไม่มีนะครับเกิดเหตุตั้งสี่ครั้งครั้งล่าสุดนะครับคดีไม่คืบหน้าแถมมาก่อเหตุซ้ำซาก แล้วเจ้าหน้าที่ยังมาพูดแบบนี้กับประชาชนว่าถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ไม่นึกถึงพวกเขา นะครับอันนี้เป็นคำพูดของเจ้าหน้าที่ลาวนะอันนี้เจ๊นางเป็นคนพูดนะ อันนี้อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ในประเทศไทยเนี่ย แล้วก็ เอฟ ซี ในประเทศลาวนะครับที่ติดตามวิถีคนสองฝั่งโขงนะครับ เจ็ดหมื่น กว่า user นะครับ เจ็ดหมื่น Subscribe นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามา ว่าพึ่งพาอาศัยได้ไหมครับเจ้าหน้าที่ลาว ถ้าไม่จ่ายเงินถ้าไม่จ่ายส่วย อ่านะครับนี่คือที่มาที่ไป ก่อนอื่นนะครับพี่น้องผมจะเปิดคลิปเจ๊นางให้ฟังนะครับ ผมไม่ได้สนใจว่าจะติดเหลืองหรือไม่นะครับเพราะว่าเจ๊นางอาจจะพูดรุนแรงเนาะมีกูมีมึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะติดเหลืองนะครับไม่เป็นไรนะฮะคือเอาใจ เอฟ ซี เจ๊นางที่เข้ามาติดตามผมแล้วก็ให้นำเสนอเหตุเกิดขึ้นที่นครหลวงเวียงจันทน์อ่านะครับช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ฝากคนละหนึ่งแชร์นะครับ
เมื่อยเลยบัดนี้กูก็เริ่มเมื่อยกูบอกกูยังบ่ได้สแต็กข้าวเบิดมือกูก็เริ่มเมื่อย ประการแรกกูเมื่อย
เออ นี่แหละมา เด็กอยู่
ประประการแรกนี่กูเมื่อยก่อนเพราะว่ากูบ่ได้สแต็กข้าวเบิดมือ หลายคนที่สิอยากฮู้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวแก่กับการปุ้นห้านคำพอใจสาขานครหลวง หลายคนก็อยากฮู้ประการแรกเสียหายยังแน่ หนึ่งคำเนี่ยมันเสีย
ห้าสิบสี่บาท
ห้าสิบสี่บาท สองประตูแหวนแตกแก้วแตกสามสองพ่อเมียนี่เจ็บอืม เด้อ
ประตูแตกแล้วก็ตู้โซ่ก็แตก
หลายคนก็สิอยากถามว่า มันเป็นอะไรอืมเป็นหยังมันคือเกิดขึ้นอีหยังนั่นนี่ กูสิขอแจกหลายคนกะอันไหนอยากถามและอยากฮู้หลายๆคนก็อยากสมน้ำหน้าเออ กูเข้าใจหลายคนก็อยากสมน้ำหน้า บัดนี้กูสิเว้าเด้อ แต่ว่า กูอยากถามอยู่อย่างหนึ่งในความคิดของกู บักขี้แม่นี่นะ เด้อ ปุ้นมานี่สี่เถื่อแล้ว เถื่อนี่เป็นเถื่อที่สี่ ลากมาตั้งแต่ ตั้งแต่ ดึงเพชรแลนดึงคำแลนปุ้นห้านคำ เทื่อนี้เป็นเถื่อที่สี่ ที่มันเกิดขึ้นในระยะสี่เดือน เออ
เอาน้ำ
ห้านคำพอใจนี่นะกูสิเบ้า
น้ำ ไป
ตั้งขึ้นมานี่นะมึง มีใบอนุญาตถูกต้อง ถูกต้อง
ขอเจ็บตา
มึงแกเพจือ
บอกขอเจ็บตาขออยากอ่านคอมเมนต์
เออ
เออ
มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย เสียภาษี ถูกต้องตามกฎหมาย และเสียทุกอย่าง ที่ ตามหลักการหมดทุกแนวเด้อ และบัดนี้กูสิเว้า สิ่งใดบาดนี้ที่ห้านคำต้องการ เดี๋ยวนี้ ในใจกูเด้อกูสิบอกเด้อห้านคำอื่นขึ้นกระบอกบ่ต่างหยังกับกูดอก เปิดห้านคำสั่มเปิดถ่าโจรมาจี้มาปุ้น และมีคำเว้าหนึ่งที่กูเจ็บใจ คำเว้าที่ว่า บัดเกิดเหตุจังคือเห็นพวกเฮา กูสิบอกเด้อ ห้านคำพอใจบ่มียามใดที่บ่คือเห็น คือเห็นตลอด พวกกูนี่เด้อ ทั้งเรื่อง ค่าใช้จ่ายอีหยังต่างๆและกการ
สนับสนุน
สนับสนุนต่างๆพวกกูก็บ่เคยขาด บ่มียามใดที่บ่คือเห็น ถามถึงระบบป้องกัน หลายคนเขามาว่าว่าห้านคำพอใจ บ่มีระบบป้องกัน คันสิเปิดห้านคำต้องป้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์ กูสิถามคืน สิกันสำใด คันคนมันสิมาปุ้น มีทั้งปืน ถือเข้ามา มึงบ่บูบมึงสิแอนเอิร์กใส่ปืนให้มันยิงบ่ประการแรกกูอยากถาม
กับการที่เฮาสิต่อสู้หลายคนมักมักเว้าว่าทั้งทั้งทั้งต่อหน้าและก็ทั้งหลับหลังทั้งคอมเมนต์
กูสิบอกเด้อ ห้านคำพอใจสาขานครหลวง มียามสองคน ผัวอีน้อยก็อยู่ปืนสองกระบอก อยากให้กันสำใด กูอยากถามว่าพวกกูนี่นะ แม่ค้าคือพวกกูนี่นะ จะต้องเพิ่งตัวเองอีกฮอดมือใด และกูถามใจสูแน่ว่ะ กูถามใจสูนะ สูบ่อยากเพิ่งบ่ สิ่งที่สูควรเพิ่งควรมี
เอาแล้วลูก
กูเอาสมีสูเข้าใจเนาะ
พี่น้องก็เก็บด้วยนี่
เฮาถือโจรจี้ เฮาถือขี้ลักขึ้นเฮือน ไผที่เฮา
เอา
อยากเพิ่งพา
ตัวเอง
พ่อแม่บ่ ปู่ย่าตายายบ่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือปู่ย่าตาทวดที่ตายไปแล้ว กูถามคำหนึ่ง กูอยากถามคำหนึ่งว่าทุกคนคือคือกูบอก แล้วสี่เดือนมานี่เห็ดยังอยู่ ตั้งแต่มันเกิดเรื่องมานี่นะ
และสุดท้ายนี่ห่างกันบ่ฮอดหนึ่งเดือน
และกูสิบอกเด้อล่าสุดนี่คือบ่ฮอดเดือนหนึ่งห้านคำมือนั่นน่ะก็มามาเบิ่งร้านเราแล้วห้านนี่ละน้อยแล้วจะไปพูดห้านนั้น แต่รอบนี้บ่ได้มาเบิ่งร้านเราเลยเข้ามาแบบยิ่ง
ตั้งใจ
เข้ามาแบบถือปืนถือปืนข้างหนึ่งข้างหนึ่งถือค้อน ข้างหนึ่งถือปืนข้างหนึ่งถือค้อน กูถามสู้แอนเอิร์กสู่บ่ กูยังดีใจที่น้องกูบ่เป็นหยังน้องเคยกูเป็นหยังแล้วทุกคนในห้านบุยไผเป็นหยัง
ยังปลอดภัยโชคดีตัวนี้
เสียเงินเสียคำกับยาแม่มันกูให้รอดนี่ร้อยล้านบักใดให้ข้อมูลหรือว่าจับบักนั่นให้กูได้ กูให้รอดร้อยล้าน
เลยนะค่ะสิบสี่บาทนะ
และคันแม่นว่าเด้อกูได้ยินข่าวเด้อบักอันนี้เด้อ ไปกบดงกบดานฝั่งไทยยังนู่นนั่นนี่เด้อฝั่งไทยไทยแจ้งเบาะแสแล้วจับกุมบักนี้ได้กูให้สองแสนบาท
ไก่สด
กูอยากถามคำหนึ่งว่ากูจะต้องอัตตาหิอัตโนนาโทได้แบบนี้หาฮอดมือใด กูรู้สึกสูญเปล่า และสิ่งที่กูเสียใจที่สุด มื้อนี้ คำถามว่าปืน น้องเคยกู ที่มาแนวใดไปแนวใดมาแนวใด กูว่ามึงควรไปสืบหาโจร เรื่องนี้ว่าน้ำหลังจังไดน้องเคยกูก็อยู่นี่มันบ่หนีดอก จังมาถาม มันอยากได้มันอยากได้มาในไหนจังว่าน้ำหลัง
บ่เป็นหยังเด้อ
เอาเรื่องโจรนี่ก่อน
บ่เป็นหยังอยู่นี่อีหล่าบ่ไปใส่มาจับโลดพร้อมเข้าคุกพร้อมเข้าตารางคันมันผิดแต่ในกรณีที่มันบ่ผิด มีผู้ใดสิแอนเอิกมารับผิดชอบความเสียหายที่หลายคนได้เว้าและก็ประนาม ตลอดจนฮอดคอมเมนต์เสียหายหรืออีหยังกะยาก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นนำองค์กรและก็ตลอดจนฮอดสองผัวเมียกูบ่กล้าออกมายอมรับและก็เยียวยาบ่มีหยังที่จะมาเยียวยาแต่ค่ะสมมติว่าในกรณีที่มันผิดกูอยู่นี่กูหาโตบ่ยากอีกผัวกูก็คือกันอยู่นี่
และพวกกูก็บ่ไปใส่อีกบ่ได้เต้นต้นโยนหนีไปใส่
บ่ต้องยาก
ผิดว่ากันตามผิดถือว่ากันตามถือ
แม่น บ่ต้องยาก
กูคันเป็นกูเด้อกูสิบอกเด้อกูสิบ่ยิงคู่กูจะยิงมันตายขนาดปืนกูสิบ่มีหนังสือกะยาปืนกูสิบ่มีหนังสือกะยากูสิยิงมันตายให้มันตายกูสิรับผิดชอบผ่าหัวมันนี่กูสิยอมติดคุกนี่คันปืนกูบ่มียังเสียหนังสือนี่กูสิยอมกูบอกโลด แต่ก่อนที่มาถามเรื่องนี้นะกูสิบอกมึงก่อนที่มาถามพวกกูว่าปืนน่ะมันมีหนังสือหรือบ่เอามาแต่ใส่ มึงไปจับโจรไหนมันได้ก่อนห้าสิบสี่บาทนี่กูให้เลย
แก
กูให้เลย
ขอแต่หาจับให้มันได้อีกนะ
ใจสับกูบ่ร้อยล้านนี่ใครจับมันได้หรือแจ้งเบาะแสได้นี่จับมันได้นี่กูให้ลดร้อยล้านนี่
ทั้งแจกทั้งแถมเลยสู้เอ้ยเห็นแต่กูเห็นมึงดู
กูอยากถามคำหนึ่ง
ภาษาเรื่องเรียกจักหลุด
กูปะกูกูอยากถามคำหนึ่ง อย่าให้กูเสียความรู้สึกไปหลายกว่านี้ อย่าให้กูเสื่อมศรัทธาไปหลายกว่านี้
เสียความรู้สึกยังบ่ท้อเสื่อมศรัทธาไปเพราะว่ามันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้ว
ซ้ำซาก และโจรผู้เก่ารูปพรรณสันฐานมีครบกล้องวงจรปิดมีครบบ้านพ่อเมืองแม่หู้หมด จับบ่ได้
กระเป๋าใบเก่าที่ใส่เข้ามา อันเก่าเลยบ่ได้บ่ได้พัฒนา
บักหามาปุ้นน่ะคือการขนาดเปลี่ยนกระเป๋าหน่วยใหม่กูสิไทยละล่ะกระเป๋าหันมาสิแม่ง
กระเป๋าอันเก่า เอิดหลาย แจกเด้อนี่เด้อจับได้นี่นะให้เลยนี่ผู้บอกบอกเบาะแสนี่นะ ถามว่าเดี๋ยวนี้นี่จิตใจนี่นะหดหู่บอกหดหู่แห้งแต่ถามว่าที่เสียใจเนี่ยบ่ได้เสียดายคำเลยเสียใจย้อนว่า บ้านเฮานี่นะ เฮ็ดยังบ่ได้เลยกว่านี้เลยบ่ที่จะต้องมาเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำและสิใช้ชีวิตต่อไปแบบได้ในเมื่อเฮาบ่สามารถที่จะเอื้ออิงใส่ไผได้เลย ต้องไปเพิ่งพ่อเพิ่งแม่เฮาเองอีกบ่ งึดนำตอนนี้นี่นะสู้เบิ่งหน้ากูดูกูคือคือคนมานั่งบอลี่นะมึงคำตอบ
อันหนึ่งเด้อที่กูเสียใจเด้อ ลูกน้องน่ะเจ็บตั้งล้มทับ ไปหาหมอน้องเคยกูเจ็บน้องสาวกูเจ็บ แทนที่สิคว้าไข่ หาบักโตมันเหตุบักโตที่มันก่อเหตุ ต้องมาถามสืบสวนสอบสวนเรื่องปืน กูพร้อมตอบทุกคำถามมึงถามมากูตอบได้ห้ามคำพอใจเปิดเผยที่สุดณที่นี้กูบอกโลด
แม่นบ่เต้นตอนย้อนนี้อีก พร้อมให้ข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่และภาครัฐพร้อมหมดบ่ว่าทีมใดที่เข้ามาอีหลาพร้อมหมด
เสียใจใดกูสิบอกใด สิ่งใดควรฟ้าควรหีบสิ่งใดควรเอาไว้น้ำหลัง จัดเลี้ยงแม่ ความสำคัญ จัดเลี้ยงได้บอก คือจังใดกูถามแน่ เสียหายนี่ไผมาให้พวกกู
บ่มีจ้าบ่
ร้อยล้านนี่ไผจกกูนี่จก กูถามแน่ ใจใจใส่กันแม่ กูยังใจ เสียกูว่าในไหนสัก ขอโทษเด้อมื้อนี้แม่ตั้งอัน กล้องอยู่ไกลก็เลยบ่เห็นคอมเมนต์ ประการแรกกูเฒ่ากูแนมบ่เห็น
อีหลาบ่ได้ให้เด้อเสียใจนำเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
น้องกูนี่นะ
ฮักกะผ่าตัดมา
กูสิบอกมึง หากัดออกหากระไปผ่าตัดเลสิกตา มือ มือซื้อหรือมือวะ
เมื่อวานนี่โลด
มือวานนี้
ผ่าตัดตอนเช้า
อืมยังหยอดน้ำตาเทียมอยู่
ก็โอ๊
ขึ้นเบิ่ง้
ยมาแล ว
แล้วถามถึงความป้องกันห้ามคำ ถามว่าคือบ่ป้องกัน มึงใส่ป้องกันสำใด มึงใส่พวกกูแจกอาวุธสงคราม ไปซื้ออยู่ใส่อาวุธสงครามไปซื้ออยู่ใส่ปืนกูถามคำหนึ่ง สบายดี ไปหาลุงหนุ่มไปคิดลุงหนุ่มก่อน
จ้าอ๋อสบายดีลุง
แนวใดป้องกันกูถามมึงคำหนึ่งว่าซ้ำนี่ยังบ่ป้องกันบ่
ฝากเลยได้ไหม
สั้นนอก
ช่วงนี้ลูกฝากเลย
ประตูเหล็ก
ไปไปลูกไปไปอยู่ในก่อนไปลูกไป
แบบดึง สั้นสองประตูแก้วแบบกดล็อกอัตโนมัติ
ไปนั่นก่อน อีแม่เขาให้ลูก
กระจกนิรภัย
กระจกนะอัดแบนมืดอีกได้ที่มันทุบแล้วมันบ่แตกมันติดกระจก
ติด แวนติดกันแตก ปืนสองกระบอก คนยามสองคน ป้องกันซ้ำนี่แล้ว อยากให้ผู้เห็นแนวไหน อันนี้นะห้างค้าขายได บ่แม่นคลังแสง ห้างค้าขายบ่แม่นกองบัญชาการที่จะต้องมีอาวุธครบมือ ให้แบกอากาศคนละกระบอกแล้วนางขายคำบอก
แบกก็บ่ได้เลยเฮ้ยมันผิดกฎหมายเฮ้ย
ซื้ออยู่ใสกูสิซื้อ
ผิดกฎหมายเลยเฮ้ย
ออกหนังสืออยู่ใสกูสิย้ายให้พนักงานกูนี่
กฎหมายเลยเฮ้ย
แล้วจังว่าว่าเกิดเรื่องจะคิดเห็น คิดนะมันคิดได้แต่ถามว่าตอบสนองความคิดนี่ได้บ่
ไม่ได้บอกอีบอกเขาได้เลยนะ
ตอบสนองได้บ่ความคิดนี่ ความคิดอย่างมีอาวุธครบมือ เห็นที่ช่างแสงนี่เห็นคือแบบเขาลองเล่าการนี่ แต่ถามว่าตอบสนองได้บ่ บ่ได้เลยจะถาม มันบ่แม่นหน้าที่ หน้าที่ค้าขาย ต้องรู้จักหน้าที่ไผหน้าที่มันแม่ หน้าที่ค้าขายหน้าที่เสียภาษี หน้าที่ให้ความร่วมมือ หน้าที่มีบ่แม่นบ่มี แต่กูก็เฮ็ดมันละได้หน้าที่ของกู แม่นบ่กูเว้าหรือว่ากูเว้าผิดบ่อนใดแม่นได้ได้คันกูเว้าผิด แม่นได้ ด่าได้ได้ด่าได้คันกูเว้าผิดแต่คันกูเว้าบ่ผิดด่ากูด่าคืน กูบอกโลด
เรื่องเจ็บเรื่องเจ็บเรื่องเสียหายเอาไว้ก่อนตอนนี้เว้าเรื่องว่าภาคส่วนตัวนั้นกับภาคส่วนตัวนั้นก็ต้องควบคู่กันไปเนาะเพราะว่าตามเบิ่งแล้วเพิ่นก็ยังมาขอข้อมูลแบบว่าบ่ได้สนใจซ้ำว่า ทางเฮาสิเป็นจังไดอันนี้หลากล้าเว้าออกสื่อเลยเด้อบ่บ่ได้บ่บ่ได้ ปิดลับหรือว่าก็บ่ได้น่าอายคือห้าสิบสี่บาทที่เสียไปนะแจกเลย พร้อมแจกให้เจ้าหน้าที่ในกรณีจับได้และได้ของกลาง พร้อมแจกพร้อมผู้ใดที่ให้เบาะแสนี่หนึ่งร้อยล้านคันเว้าเรื่องใจเนาะบ่ได้เต้นต้นยนนี้ไปใส่บ้านอยู่ตรงสังงางมาโลด พร้อม สำหรับผู้ใดที่เว้าใส่หรืออีหยังก็อยากก็ตามเนาะ อีหลานี่มั่นใจว่าบ่ได้ผิด พร้อมพิสูจน์และครอบครัวกู้นี่กะยืนยัดอยู่บนแผ่นตัวนี้นะมาแต่โดนแล้วมือใสใจสะอาด กล้าเว้าออกปากมาเจ้านี่มีแต่ถือโจมตีมาตลอดว่าครอบครัวกูนี่เปื้อน กูพร้อมที่จะให้ข้อมูล มาโลดคันคิดว่ามันผิด
นี่แหละครับพี่น้องคือความสามารถของเจ้าหน้าที่ตำรวจในสปปลาว ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์ ถ้าไม่ได้ส่วยนะครับ คดีก็ไม่คืบหน้านะครับ ตอนนี้ครับผู้เสียหายเจ้าของร้านเนี่ยนะครับ มูลค่าความเสียหายนะครับ ก็หลายแสนบาทนะครับ เจ้าของร้านเนี่ยตั้งรางวัลนะครับหนึ่งร้อยล้านกีบหนึ่งร้อยล้านกีบนะครับ ตามจับคนร้ายมาให้ได้นะครับ ทองห้าสิบสี่บาทนี่เจ้าของร้านจะไม่เอาเลย จะแจกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหมดเลย อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนี่พิสูจน์ความสามารถในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยประชาชนจะพึ่งพาอาศัยได้ไหมนะครับ นี่คือเจ้าของร้านบอกนะห้าสิบสี่บาทเนี่ยยกให้หมดเลย ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ ให้หมดเลยนะครับ แจกให้หมดเลยครับ ไม่เอาเลยสักบาทเดียว เพราะว่ามันเกิดมาตั้งสี่ครั้งแล้วนะ มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว นี่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เมืองหลวงของสปปลาวเลยนะนะครับ อันนี้คือความปลอดภัยมันไม่มีนะครับ เจ๊นางพูดทุกอย่างคือชัดเจนตรงไปตรงมา อันนี้คือ เอฟ ซี เจ๊นางที่ฟังผมนะ ที่เข้ามาติดตามผม ผมเข้าใจว่า เอฟ ซี เจ๊นางเข้ามาติดตามผมมากขึ้น อยากให้ผมพูดถึงเรื่องเจ๊นางเกี่ยวกับโจรปล้นร้านทองนะครับ เวลาผมไลฟ์สดในคลิปอื่นนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาเนี่ยให้พูดเรื่องเจ๊นาง เจ๊นาง เจ๊นางนะครับ นี่คือที่มาที่ไปนะครับ สิ่งที่เจ๊นางพูดที่ผ่านๆมานะครับ พวกเสียผลประโยชน์ อาจจะดูรุนแรงตรงไปตรงมานะครับ คือความจริงที่เจ๊นางพูดเนี่ยคือความจริงหมดเลยนะ แต่พวกที่ชอบโกงชอบคอร์รัปชันพวกนี้ชอบใต้โต๊ะใต้เตียงพวกนี้ คือเขารับไม่ได้อ่าบางคนก็ไปสมน้ำหน้าเจ๊นางนะ ไปสมน้ำหน้าเจ๊นาง ไปสมน้ำหน้าน้ำหน้าหลาน้อยนะครับ เจ้าของร้านเนาะอยู่เวียงจันทน์นะครับ ไปสมน้ำหน้าเขา เพราะว่าอะไรอ่ะ คือไม่ชอบเขาพูด อันนี้คือเฉพาะบางคนนะ แต่ทุกอย่างมันคือความจริง เอฟ ซี ที่ติดตามเขาเยอะแยะมากมายนะครับ ล้วนแต่เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ พี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้หลายนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ สบายดี